จริงๆวิทยาศาสตร์มันคือสิ่งที่เราเห็นและเป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจกับมัน เมื่อเราเข้าใจแล้วความสุขในการเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยในการที่เข้าใจกลไกต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะมันประเมินค่าไม่ได้นะคะ มันเลยทำให้ความรักทางวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นในวันนั้นจนถึงวันนี้เลยค่ะ
ดร.กัลยา ศรีธัญลักษณา แดงติ๊บ จบการศึกษา วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคนิคการแพทย์ คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขา Comparative Physiology มหาวิทยาลัยอุปซอลา ประเทศสวีเดน ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ผลงานวิจัย การควบคุมและแก้ไขปัญหาโรคอุบัติใหม่ และโรคอุบัติซ้ำในกุ้งทะเล ผลงานเด่นของดร.กัลยา ศรีธัญลักษณา แดงติ๊บ เป็นการทำงานจากต้นน้ำถึงปลายน้ำ เริ่มการพัฒนาองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเชื้อก่อโรคที่เป็นสาเหตุโรคอุบัติใหม่ หรืออุบัติซ้ำทั้งชนิดของเชื้อก่อโรค กลไกการก่อโรค ความรู้ด้านอนุชีววิทยาของเชื้อก่อโรค และประมวลองค์ความรู้ที่ได้เป็นข้อเสนอแนะจากงานวิจัยสู่ผู้ประกอบการ รวมไปถึงการสนับสนุนผู้ประกอบการ ในการพัฒนาแนวทางการบริหารจัดการระหว่างการเลี้ยง จากองค์ความรู้ที่ได้
จะขอยกตัวอย่างงานวิจัยของตัวเอง สอง ชิ้นนะคะ ชิ้นที่หนึ่งเป็นเรื่องงานวิจัยเกี่ยวกับโรคกุ้งตายด่วนนะคะ หรือทางภาษาวิทยาศาสตร์เราเรียกว่าโรคตับวายเฉียบพลันนะคะ โรคกุ้งตายด่วนเนี่ยเกิดจากเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งชื่อ Vibrio parahaemolyticus เจ้าเชื้อตัวนี้มีความสามารถในการสร้างสารพิษ เมื่อไหลเข้าไปในตับกุ้งแล้วจะทำให้ตับกุ้งเนี่ย ไม่สามารถทำงานได้อย่างเฉียบพลันนะคะ ภายใน สองถึงสาม วันกุ้งก็จะตายแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกันในระดับที่หนึ่งก็คือระดับของห้องปฏิบัติการเองเราผลิตวิธีการตรวจเชื้อก่อโรคชนิดนี้ที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ เพื่อให้เกษตรกรและผู้ประกอบการได้นำไปใช้ในการคัดกรอง สิ่งที่ปนเปื้อนเชื้อก่อโรคชนิดนี้เข้ามาในระบบการเลี้ยง ในระดับที่สองเนี่ยเราก็ร่วมกับภาคเอกชนในการพัฒนาสายพันธุ์กุ้งที่ทนต่อสารพิษชนิดนี้ ในระดับที่สามก็เป็นการทำงานร่วมกับเกษตรกรและภาคเอกชนผู้เลี้ยงกุ้งนะคะ ผลงานวิจัยของเราทำให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมอันนึงที่เรียกว่า Shrimp Toilet ซึ่งทำให้สามารถจะดึงแบคทีเรียชนิดนี้ออกจากระบบการเลี้ยงได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ผลงานวิจัยดังกล่าวเนี่ยก็ได้รับการประเมินผลกระทบโดยคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ว่าเป็นผลงานวิจัยที่สามารถสร้างผลกระทบที่เป็นผลประโยชน์ต่อประเทศชาติได้ถึง หกร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท ตัวอย่างที่สองที่อยากจะยกตัวอย่างงานวิจัยให้ฟังนะคะ ก็เป็นเรื่องของเจ้าเชื้อราตัวหนึ่งชื่อ Enterocytozoon hepatopenaei นะคะ หรือเรียกว่า อี เอช พี เจ้าเชื้อราชนิดนี้มันทำให้กุ้งโตช้าค่ะ แล้วก็แตกไซส์มากๆหลังจากที่เราทราบว่ามันเป็นเชื้อราและเข้าใจกลไกการก่อโรคของมันว่ามันสร้างสปอร์ แล้วสปอร์เนี้ยก็จะไหลออกไปทางขี้กุ้ง แล้วก็ไปปนเปื้อนอยู่ในบ่อเลี้ยง วิธีการ นำผลงานวิจัยของเราไปใช้ประโยชน์ก็คือ อันที่หนึ่ง เรา นำสปอร์เนี่ยมาศึกษาจีโนมของเจ้าเชื้อตัวนี้ เมื่อเราเข้าใจจีโนมเราก็สร้างวิธีการตรวจโรคเชื้อ อี เอช พี เนี่ยได้อย่างรวดเร็ว ต่อมาเราก็สามารถพบว่าเจ้าเชื้อ อี เอช พี เนี่ยสามารถป้องกันไม่ให้เกิดการงอกได้โดยการใช้ พี เอช สูง ผลงานเหล่านี้ทำให้เรา ได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากประเทศอังกฤษ Newton Researcher Link นะคะ Newton Institutional Link แล้วก็ได้รางวัล Newton Prize Chairman Award และสุดท้ายเราก็ได้ทุนจาก The Royal Society ค่ะ เพื่อที่จะสร้างแนวทางที่จะป้องกันโรคระบาดในอุตสาหกรรมกุ้งในประเทศไทยอย่างยั่งยืนค่ะ ผลงานวิจัยเหล่านี้นะคะทำให้เราได้รับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของเครือข่ายงานวิจัยที่เข้มแข็งนะคะ เรามีเครือข่ายงานวิจัยทั้งในระดับชาติและนานาชาติทำให้ในปัจจุบันนี้เมื่อมีองค์ความรู้เกิดขึ้น เราสามารถนำมาคุยร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะสร้างแนวทางการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างไรก็ดีค่ะ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เป็นความรู้ที่จำเป็นต้องได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมอยู่เสมอนะคะ ในทีมวิจัยของเราตระหนักว่าการเฝ้าระวังโรคกุ้งก่อนที่จะเกิดย่อมสำคัญมากกว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ การที่จะเฝ้าระวังโรคกุ้งได้เราต้องอาศัยองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญต่างๆเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นทีมวิจัยก็จะไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้ให้เข้มแข็งมากขึ้นเพื่อรองรับการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมของประเทศต่อไปค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่น ความตั้งใจ และความเสียสละ ก่อเกิดเป็นผลงานที่โดดเด่น มูลนิธิส่งเสริมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยคณะกรรมการรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดีเด่น จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ยกย่องให้ ดร.กัลยา ศรีธัญลักษณา แดงติ๊บ เป็นผู้ที่เพียบพร้อมสำหรับรางวัล นักวิทยาศาสตร์ดีเด่น สาขาชีวเคมีเพื่อการเกษตร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด